วันนี้ POP News ของเราจะมา Update เพลงใหม่ทางฝั่งสากลกับ สอง ศิลปิน เริ่มกันที่ซิงเกิลใหม่ของหนุ่มๆ The Wanted ที่ต่อเนื่องจากความสำเร็จของซิงเกิลล่าสุด Walks Like Rihanna ที่ peak Top ไฟว์ ใน ยู เค Single Chart และคว้าอันดับหนึ่งในชาร์ตเพลงบ้านเรามากมาย ล่าสุดทั้ง สี่ หนุ่ม The Wanted ที่มาพร้อมกับมาดบอยแบนด์สุดฮอต พร้อมปล่อยซิงเกิลใหม่ We Own The Night พร้อมเผยชื่ออัลบั้มใหม่ Word of Mouth ที่จะวางแผงในวันที่ สิบหก กันยายนทั่วโลก และสำหรับในเมืองไทยนั้นมีกำหนดวางแผงในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้
May our hearts be full like our dreams tonight. May we sing and dance till we lose our minds. We are only young if we seize the night. Tonight we own the night. Tonight we own the night.
เพลง We Own The Night คือเพลง Pop and Team ของ Summer ด้วยจังหวะเพลงแดนซ์และท่อนคอรัสติดหู ซึ่งเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้ม Word of Mouth แน่นอนว่าจะมีซิงเกิลฮิตอย่างเพลง Chasing the Sun และ I Found You รวมอยู่ด้วย มาต่อกันที่เจ้าพ่อขาแดนซ์อย่าง Flo Rida ที่หลังจากคว้าหลายรางวัลและยอดขายหลายสิบล้านหน่วยทั่วโลก จากอัลบั้ม Wild Ones โดยเฉพาะซิงเกิล Whistle ที่โด่งดังเป็นพลุแตกทำเอาทั่วโลกผิวปากตามกันได้เป็นแถวๆ ล่าสุดแรปเปอร์ขาแดนซ์ Flo Rida ก็พร้อมปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุด Can't Believe It มากระหน่ำฟลอร์กันอีกครั้ง โดยครั้งนี้เชิญเจ้าพ่อเพลงแดนซ์อย่าง Pitbull มาร่วมเพิ่มความมันให้เต้นกันฟลอร์แตกลืมวันลืมคืนเลยจ้า
That bubble yum bum, ba-dum bum ba-dum, bubble yum bum, ba-dum bum ba-dum, bubble yum bum, ba-dum bum ba-dum, bubble yum bum, ba-dum bum ba-dum.
Audio Jungle.